เรียกว่าบิณฑบาตเป็นวัดเป็นข้อวัดอันหนึ่งที่จะแก้กิเลส เรามันก็ไป ไม่สะดวกแล้วไปไม่ได้ นั่น บ้านไปตามภาษีภาษาไป สังเกตตัวเองไป แต่ก่อนเราก็ไม่เคยเป็นดูสิ ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นทุกวันดูเอา ธาตุขันธ์ของเรามันก็เคยแข็งแรง ไปไหนมาไหนทำอะไรมันก็คล่องตัวมันอยู่ตลอดมันเป็นนิสัย อย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะดูเอา แล้วปล่อยให้หมู่เพื่อนไป มันอดวิตกไม่ได้ในความรับผิดชอบ ต่อหมู่เพื่อน อดวิตกอดคิดเรื่องอย่างนี้ไม่ได้ งานประชุมมาตั้งนานแสนนานก็เพิ่งมาประชุม เมื่อวันที่สิบสี่เนี่ย ทำมาประชุมนี่ไง หากมัน มืด มันไม่สะดวกที่จะมาพูดมานั่นเลย พอฝืนได้ก็ฝืนอย่างที่มานี่ไม่ใช่มาด้วยความสะดวกนะ มาด้วยความฝืนเรื่องธาตุลมขันธ์ทั้งนั้น เราอยากให้หมู่เพื่อนได้รู้ได้เห็นธรรมพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้นั่นน่ะ เป็นยังไง กับกิเลสเอามาอวดกันดูให้มันเห็นชัดๆในใจดวงเดียวกันนี้นะ อืม ที่เราคลุกฝุ่นอยู่กับกิเลส มานานแสนนานเอาธรรมมาแทรกสักนิดหนึ่งให้เห็นอย่างน้อยก็สมาธิธรรม มันจะต่างกันอย่างไรบ้าง ถ้ายิ่งได้ปัญญาธรรมวิมุตติธรรมแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว มันฟ้าดินถล่ม ภายในความรู้สึก จะตื่นเต้นขนาดไหนอัศจรรย์ขนาดไหน ไม่งั้นท่านจะว่าธรรมเป็นของอัศจรรย์หรือถ้าไม่อัศจรรย์ขนาดนั้นท่านพูดไปทำไม พระพุทธเจ้าประเสริฐ ธรรมประเสริฐ ไม่ใช่ความเสกสรรปัญญาเป็นในหลักธรรมชาติจริงๆต่างอะไรทั้งนั้นฟังสิ หรือ จิตมัน ไม่ดื่มไม่ดื่มก็เพราะไม่เคยได้เห็นได้รู้ มันมีแต่ รสชาติของกิเลสมันฝังใจตลอดมา ถึงการมาเท้าก็มีแต่อันเดียวกันอยู่กับอันนี้มันไม่มีอะไรมาเป็นคู่แข่งอะไรไม่มีอะไร มาแทรกพอให้ว่ามีสองสองอันนั้นหนึ่งนี่อันหนึ่ง พอที่จะได้ดูเลือกเส้น เลือกเส้นเทียบเคียง มีแต่อันเดียวอันเดียว พอสมาธิคือความสงบใจได้ปรากฏขึ้น แม้ในขณะนั้นก็ตามแต่มันจะทราบทันทีเลย ว่าเป็นของแปลกประหลาดอัศจรรย์ขนาดไหนนั่นของของจิตที่ยังไม่เคย สัมผัสสัมพันธ์ธรรมขั้นใดๆมาเลย เพียงขั้นสมาธิที่ปรากฏขึ้นในขณะนั้นเท่านั้น มันก็ตื่นเต้นพอแล้วแหละ อ๋อนี่เหลือสมาธิหรือนี่เหลือจิตสงบเป็นอย่างนี้เหลือนี่ทำเป็นอย่างนี้เหลือนั่นพร้อมๆกัน นี่แล้วอย่างที่เคยพูดก็ถ้าโพธิกัต ขั้นเจริญ สมาธิ เจริญถึงหกครั้งเสื่อมหกครั้ง เสื่อมแล้วพยายามเอา เจริญไม่อยู่เสื่อมเจริญไม่อยู่เสื่อมเสียใจซะมากจนกระทั่งต้องมีคนมา เชือดคอเจ้าของ นั่นเพราะความเสียใจมาก จะเห็นว่าธรรมวิเศษขนาดไหนถึงได้เกิดความเสียใจเพราะความหลุดลอยไปของธรรม นี่นะที่ บรรดาพระอรหันต์ที่ ฟาดกิเลสม้วนเสือลงไปองค์ไหนที่ได้ เชือดคอตายเพราะเสียดายกิเลสเสียใจเพราะกิเลสหลุดลอยไปไม่เคยมีแต่ธรรมหลุดลอยไปเป็นได้ถึงขนาดนั้นฟังดิ น่าจะใจถึงขนาดนั้นมันจะเสียใจหรือคน ยังพูดถึงเรื่องพระโพธิกัตแต่ ผมเองตัวเท่าหนูนี่ผมยังเป็นยังเคยพูดหมู่เพื่อนฟัง ในประวัติชีวิตนี้ไม่ลืมลืมไม่ได้ที่ว่าจิตมันเป็นสมาธิแล้ว มันได้เสื่อมอย่างที่กล่าวมานั้นในหนังสือก็เขียนไว้ เทศในเทปและถอดออกพิมพ์เขียนไว้แล้ว จากนั้นแหละ เราไม่เคยเป็นจิตของเราไม่เคยสงบไม่เคยเป็นมันก็ธรรมดาธรรมดาก็เหมือนอย่างชาวบ้านชาวเมืองตาม ชนบท เนี่ย ตามบ้านนอกของนาเขาเขาไม่เคยมี เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน เขามีเพียงห้าบาทสิบบาทเขาก็พออยู่พอกินพอเป็นไปเขาก็สบายของเขาอยู่นั่นน่ะ ทีนี้พอได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านขึ้นมาที่ เอาที่ และถูกล่มจมไปด้วยเหตุใดก็ตาม เงินล้านเหล่านั้น แม้จะยัง มีอยู่ในธนาคารหรือมีอยู่ในบ้าน เป็นแสนแสนก็ตามเถอะ จิตจะไม่มาอยู่ในเงินเป็นแสนแสนเลยจะไปอยู่กับนู่นน่ะ กับเงินล้านล้านล้านที่ล่มจมไป นั่น นี่ความเสียใจของคนที่ เงินล้านล่มจมไป แล้วมีเงินอยู่ตั้งเป็นแสนแสนภายในบ้าน กับ ตาสีตาสาที่เขามีเงินหรือหาเช้ากินเย็นเนี่ยเทียบความสุขความทุกข์แล้วใครจะเป็นทุกข์กว่ากัน ฟังดิ ผู้ที่มีเงินอยู่ในบ้านเป็นแสนนั่นแหละจะเป็นทุกข์มากกว่า ตาสีตาสาที่มีเงินเพียงสิบบาทเก้าบาทสิบบาทหาเช้ากินเย็น นะ มีจิตที่ไม่เคยเป็นสมาธิไม่เคยสงบเย็นใจเลยมันก็เหมือนตาเทียสาเมื่อเราเทียบ นี่พอจิตมันเป็นสมาธิขึ้นมาแต่เสื่อมไปเสียมันก็เหมือนกับมีเงินเป็นแสนเป็นล้านถูกล่มจมไปเสียที่ทางใดทางหนึ่งนะที่ มันร้อน เพราะเสียดาย ความเสียดาย ทีนี้ธรรมนี่มันยิ่งไปกว่านั้นอีกไปกว่าสมบัตินั้นอีก นี่ผมได้เป็นแล้วได้พูดให้หมู่เพื่อนฟัง
ผมขอโอกาสถาม คุณ การทำสมาธิ เมื่อเราทำได้ที่มีจิต ลงสู่แล้วก็ขาดไปแล้วอย่างนี้ พอมาตอนหลังจะเอาอารมณ์อย่างนั้นขึ้นมาอีก มันเป็นไปไม่ได้
เอาอารมณ์อย่างนั้นนะเป็นมา อย่าไปเป็นอารมณ์เลย
ครับ
ท่านเราภาวนายังไงจิตของเราจึงได้ลงอย่างนั้น ให้ยึดเอาอารมณ์นั้นเข้ามาสู่วงปัจจุบันอย่าไปคิดว่าเราเคยได้อย่างนั้นเคยเสื่อมอย่างนี้เคยขาดอย่างนั้นมาเป็นอารมณ์ไม่เกิดประโยชน์ นี่แหละที่ที่ผมพูดอย่างนี้มัน เข้า เงื่อนเดียวกันปุ๊บเลยไม่มีผิดเพี้ยนไปได้ที่พูดในหมู่เพื่อนฟังอยู่อย่างนี้
บางครั้งก็ไม่ได้คิดอะไรพอนั่งก็ก็ลงปุ๊บมันก็หายไปเลยแต่บางครั้งก็ไม่เคยได้ มัน
อืมเวลามันไม่ค่อยได้ก็คือกิเลสมันออกเพ่นพ่าน
ไม่คงที่
อืมกำลังกิเลสมันมากกำลังของธรรมไม่พอมันก็เข้าไม่ได้
แต่ก็รู้สึกว่าจิตในขณะนั้นก็ อ่อนเต็มทีมันแต่ว่ามันไม่ขาดนั่น ก็ยังมีสติอยู่ที่จิต แต่ว่ามันไม่ลง มันไม่ขาด มันเบาเต็มที บางครั้งก็ขาดไป
มันขาดก็ขาดให้เรารู้ในชั่วระยะ ธรรมะสมาธินี่มันยังเป็นของไม่แน่นอนมันยังจะละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีเสื่อมได้ถ้าปฏิบัติผิด หรือนอนใจ มันมีเสื่อมได้ และมีเจริญได้
ก็รู้สึกว่าจะลงเร็วครับผมก็มาได้ที่พระเดชคุณอาจารย์
นอกจากนั้นแล้วการพิจารณาทางด้านปัญญาดังที่เคยสอนไว้นี่
ครับ ครับผมอย่างแก้
มันได้ออกทางด้านปัญญาสิมันผิดกับสมาธิขนาดไหนมันรู้เองเนี่ย อืม
มันก็จะรู้ตัว มันจะยิ้มอยู่ในใจครับผม
นั่นเนี่ย
วันนี้ก็ผมได้ยินได้ฟัง พระเดชคุณอาจารย์เทศน์สองครั้ง แล้วก็รู้สึกว่า มัน มันแจ่มแจ้งมันตลอด
อืม
มันกลางวันนี้ไปเดี๋ยวก็เลยฉันนั้น นอน ก็รู้สึกว่า
ผม
ลึกซึ้งมากครับผม
ผมเทศวันนี้ไม่ค่อยเรียงลำดับเท่าไหร่นัก
ถ้าหมู่เราได้เข้าถึงธรรมอย่างพระเดชพระคุณอาจารย์ อบรมสั่งสอนก็จะรู้ว่า ธรรมะที่พระ เดชพระคุณอาจารย์สอนนั้นใครปฏิบัติตามก็จะเห็นอาจารย์ว่า อย่างที่สมัยพุทธกาลบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นย่อมเป็นตถาคต
นั่นแล้วก็คือความจริงมันอันเดียวกัน
ครับผมครับผม
มันไม่มีอดีตอนาคตนี่คือความจริง
จะได้
ประกาศอย่างเด่นชัดภายในหัวใจแล้วจะไปสงสัยว่าเจ้าที่ไหนนั่น
ถ้าหมู่พวกเรานี้ได้ปฏิบัติถึงขนาดนั้นก็จะเห็นตัวอาจารย์ได้แจ่มแจ้งมา
ผมไม่อยากให้เห็นผมแหละอยากให้เห็นเจ้าของนั่นแหละ
ต้องเห็นครับผมถ้าก็ปฏิบัติได้
เรื่องของผมไม่ไม่อย่างนั้นเอาให้เห็นเจ้าของก่อน แล้วเมื่อหาผมไม่เจอผมจะถึงจะบอกอีก แต่ระวังนะเวลาผมบอก มันยังมีเงื่อนอีกนั่นน่ะ
ก็ผมขอโอกาสถามอีกสักครั้ง การที่จะ กำจัดกิเลสที่เขาบอกว่าอย่างละเอียดอย่างละเอียดอนุสัยที่มัน นอนอยู่ตรงนั้น ไอ้อนุสัยนี่ตามที่พระเดชพระคุณอาจารย์สอนก็บอกว่าถ้าหากว่ามันไม่กระทบกระทั่งขึ้นมามันก็ไม่ขุ่นขึ้นมามันน้ำใสขึ้นเหมือนแต่ก่อนนอนก้น ทีนี้จะเอาธรรมะอะไรครับจะมา สกัดไอ้ น้ำขุ่นที่มันนอนก้นไม่ให้มันขึ้นมา
ปัญญา ปัญญาเป็นสารส้มแปลงลงไป เพียงเอาสมาธิกดมันมันไม่นั่นแหละถ้ามันรุนแรงสมาธิกดไม่อยู่เดี๋ยวพาสมาธิพังไปอีก ปัญญาเท่านั้นฟาดกันลงไป
เมื่อปีที่แล้วผมไปอยู่บ้านคอ เดินจงกรมอยู่ผมพยายามคิดว่าจะเอาธรรมะอะไรมา สกัดกั้นไอ้อนุสัยนี้ให้มันไม่ให้มัน กระทบกระทั่งออกมา ผมก็เลย คิดขึ้นมาว่าต้องมีสติด้วยต้องมีสมาธิด้วย
เรื่องสตินั้นเป็นพื้นฐานอยู่เลย
ครับผมแล้ว
นี่ไม่พูดถึงก็คือพูดถึงนั่นแหละเรื่องสตินะ
ครับผม
เป็นพื้นฐานสำคัญมากทีเดียว ก่อนที่ปัญญาจะเคลื่อนไหวสติต้องเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ปัญญาก็เป็นสัญญาไปได้ถ้ามันยังไม่ถึงขั้นที่ควรจะเป็นปัญญากลมกลืนกับสติคือมันมีขั้นนะ ขั้นที่ปัญญาออก ในขั้นเริ่มแรกนี้ปัญญามักจะเป็นสัญญาไปถ้าไม่สติตามนะ เพราะปัญญายังไม่เคยเห็นผลของตัวเอง ต่อเมื่อ ค่อยได้เห็นผลของตัวเองไปแล้วที่นี่ เกิดความสนใจแล้วปัญญาขยับนี่เมื่อปัญญาขยับแล้วสมาธิเรื่องสติก็ไปตามกัน นี่สุดท้ายสติกับปัญญาเลยกลมกลืนไปเดียวกันแต่ถึงขั้นนี้มัน มันหมุนน่ะเป็นอัตโนมัติ ขั้นที่ถูกบังคับอยู่นี่คือสติกับปัญญามันยังแยกกันอยู่ ถ้าเราเลือกไม่ทันปัญญาก็ทะเลถลายไปเสียไปเป็นสัญญาลงไปเสียแล้วถูกกิเลสลากไปอีกนะ พอมันถึงขั้นเข้าใจตัวเองได้เห็นผลของตัวเองแล้วทีนี้มันก็สนใจจ่ออะไรมันอยากเข้าใจจริงมันสนใจจริงหมุนไปตามนี่สติคำว่าจ่อสติมันก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
ก็ต้องอบรมสติ
คำว่าอนุสัยก็คือความละเอียดของกิเลสนั่นแหละมันหมอบลงไปละเอียดลงไปละเอียดลงไป
ให้มากๆครับผม
ตัดฟันมันลงไปเรื่อย เรื่อยเรื่อย อย่างที่ท่านพูดถึงเรื่อง อุปกิเลสสิบหกนั่นเนี่ย เป็นโอภาสเป็นแสงสว่างเป็นอะไรอะไร มันก็เข้าในที่ผมพูดนั่นแหละแต่ผมพูดพูดธรรมะป่าเนี่ยไม่ค่อยจะเอา อุปกิเลสเรื่องนั้นนี้มาพูดหรอกแต่มันก็พูดเรื่องอุปกิเลสดีๆ
แต่ถ้านักปฏิบัตินักรู้สึกก็แจ่มแจ้งครับผมถ้าปฏิบัติถึงนะครับผม
อ่า นั่นแหละ
ถ้ายังไม่ถึงก็ผมไม่ทราบ
คือผมไม่ได้พูดภาคปริยัติผมพูดภาคปฏิบัติภาคปริยัติก็รู้ แต่ว่ามัน มันมันก็เหมือนกับว่ามีดที่ถืออยู่กับมือ กับมีดที่เหน็บ พกไว้นี่มันต่างกันคว้านนี้มันมามันเสียเวลาอยู่กับมือนี่มัน ทิ่มเลยเลยแทงเลย สติปัญญาที่เกิดกับภาคปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้น พุ่งเลยทันเลยทันเลย จะไปถอดมีดในพกก่อน ไม่ทัน เพราะเหมือนปริยัติเรา ในขั้นที่เราจะเอาปริยัติมาพิจารณาก็พิจารณาแต่ในขั้นที่จะไม่เอาปริยัติมามันมีนี่ มันเกิดความเกิดความกันนั้นทันมันทันกันไม่งั้นไม่ทันเนี่ย ถึงขั้นมันหมุนหมุนจริงนะ เห็นโทษมันก็เห็นอย่างถึงใจเห็นคุณก็เห็นอย่างถึงใจเมื่อต่างอันอย่างถึงใจแล้วมันก็มาหนุนกำลังใจเพื่อความ รอดพ้นไปเช่นนี่แหละ อยู่แห่งเดียวนี่เป็นให้มีกำลังมาก ก่อนผมก็ไม่เคยคิดที่ว่า ท่านเดินจงกรมจนฝ่าเท้าแตกนะ คนเราถ้าเดินโดยการบังคับธรรมดาจนฝ่าเท้าแตก มันก็ยังไม่สมเหตุสมผล เดินเพราะความดูดดื่ม เดินเพราะความเพลิดเพลินในความเพียรนั่นเหมาะ พอถึงขั้นนั้นนะมันเป็นจริงๆมัน มันไม่ได้ดูพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ได้ดูเดือนดาวตะวงตะวันมืดแจ้งสว่างอะไรเลยมันหมุนติ้วติ้วอยู่ภายในเหมือนกับนักมวยเข้าวงในกัน ใครจะคำนึงว่า กำลังน้อยกำลังมากคิดไปไหนไม่ได้เวลานั้นอันนี้ก็เหมือนกันมันหมุนมันติ้วติ้ว เวลาเวลาไม่มีความหิวความกระหายไม่มี มีแต่จิตกับอารมณ์ที่มันฟัดกันอยู่นั้นเท่านั้น ในที่นี้ ฝ่าเท้ามันจะไม่แตกได้ยังไงก็ฝ่าเท้ามันเป็นเครื่องมือไอ้นี่มันหมุนอยู่กับนี้ต่างหากที่มันก็ทำให้นานไปเองเดินเองเดินไม่หยุดมันก็ฝ่าเท้าแตก เพราะความเพียรหมุนอยู่ภายใน เพียง แบบความเพียรแบบหนูๆอย่างผมนี่มันก็พอจะมาเทียบพูดได้ ก้าวไปตามจงกรมในจิตขั้นนี้นั้นมันเป็นอย่างนั้น แล้วก้าวเข้าแล้วมันไม่มีเวลาเวลา ความหิวความโหยอะไรไม่มีเลย เช่นอย่างหมากพลูบุหรี่เฮ้ยสนใจมันอะไรอันนี้ก็ฉันไปอย่างนั้นนะอย่างทุกวันนี้ก็ฉันไปอย่างนั้น แล้วยิ่งอย่างนั้นด้วยแล้วโอ้โห น้ำมันก็ไม่หิว อะไรมันก็ไม่สนใจมันมีอันเดียวเท่านั้น โน่นพอออกจากทางจงกรมมองเห็นการน้ำโอ้โหมันจะโดดใส่ผึ่งเลยนะมันจะตาย พอดื่มน้ำเข้าไปสำลักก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 ักโอ้โห มันไม่ได้กินน้ำแต่มันก็ไม่หิวไม่มันมันลืมไปหมด เพราะความเพียรอันนี้มันหมุนตัวเป็นเกลียวไปเลยมันเป็นอัตโนมัติ อยู่ที่ไหนจนบางทีได้ลำพึงเจ้าของ โอ้โหทำไมเราไม่เคยคาดเคยฝัน มันเป็นอย่างนี้ความคาดความคิดนั่นกับความจริงนี้มันผิดกัน เมื่อ จิตใจมีความละเอียดละออไปเท่าไหร่ แล้วการงานก็จะลดน้อยถอยลงไปใจก็จะสบายขึ้นสบายขึ้น การงานก็จะน้อยลงน้อยลงใจก็สบาย จิตละเอียดเข้าไปเท่าไหร่มันยิ่งจะมีความสะดวกสบายมันกลับตรงข้าม ยิ่งหมุนทั้งวันทั้งคืนเลยทำไมจึงเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะได้ สะดวกสบายก็ อันจะเสียทีว่าเพราะว่าแล้วมันก็ปุ๊บเหลืออีกนี่ จนกระทั่งมันไปหมดกำลังของมันแล้วมันก็อยู่ของมันเองที่นี่ ในขณะนั้นมันไม่ได้คำนึงอะไร คิดดูตั้งพอตื่น ขึ้นมาจนกระทั่งถึงหลับมันเผลอเมื่อไหร่อย่างนี้หาช่องเผลอ มันเผลออะไรแน่ มันเผลอไปกับอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่าทักเราอย่างนั้นก็มันไม่เผลอ มันเป็นเองของมัน เนี่ยที่ว่าท่านท่านพูดถึงว่า สติมหาสติมหาปัญญาในขั้นพุทธกาลคือสติปัญญาอัตโนมัติมันเป็นของมันเอง อันนี้มันก็เป็นสมมุตินะ ทำไมถึงว่าเป็นสมมุติก็ถึงวาระที่มัน จะพรากตัวเองมันก็พรากของมันเองสติปัญญาแบบนี้มันก็ไม่มี เมื่อถึงวาระที่มันจะไม่มีแล้ว มันเป็นความเหมาะสมของ แต่ละอย่างละอย่างอันนี้ก็เป็นสมมุติปัญญาเป็นสมมุติสติเป็นสมมุตินี่ มาแก้สมมุติด้วยกันคือสมุทัยเป็นสมมุติ สมุทัยมันฝ่ายฝ่ายชั่วมากเป็นฝ่ายดีสติปัญญาเป็นเป็นฝ่ายแก้กิเลสเป็นฝ่ายผูกมัดเนี่ยมันแก้กันพอนี้หมดปัญหานั้นก็หมดปัญหาไปตามๆกัน ที่ท่านพูดถึงเรื่องพระอรหันต์ท่านเป็น ท่านมีสติวิปุลานั้นท่านยกรับสมมุติต่างหากเรื่องมีคนมาฟ้องพระอรหันต์ ว่าท่านเป็น สังฆาปาราชิกอะไรก็แล้วแต่เถอะพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ท่านรับสั่งว่าโอ้จะไป ฟ้องร้องเธอสิเธอเป็น สติวินัยแล้วว่างั้น ยกออกมาพูดเฉยๆก็คือหมายเอาความบริสุทธิ์นั้นมันพ้นจากสมมุติทั้งหมดแล้วการร้องการฟ้องเหล่านี้เป็นเรื่องสมมุติทั้งมวลจิตอันนั้นมันพ้นไปแล้วจะเอาอะไรมาเป็นอันนี้ได้ความหมายว่างั้น ท่านก็ยกเอาสติวินัยขึ้นมาเสียท่านั้นเนี่ย นี่ท่านก็ยกขึ้นมาเป็นสมมุติ พื้นฐานจริงๆของหลักธรรมชาติแล้วกับสมมุติทั้งหลายหรือกับสิ่งที่เขาหาเรื่องทั้งหลายนั้นมันเข้ากันไม่ได้ว่างั้นเลยนะ มันเป็นคนละโลกอยู่แล้วถ้าเป็นโลกแต่นั่นไม่ใช่โลก เดี๋ยวท่านเป็นเรียกว่าโลกุตระ โลกุตระธรรมก็ทำทำเหนือโลกเอง พูดอะไร มันก็ไม่ท่านท่านสนิทใจเท่าว่าทำเหนือโลก อุตระก็แปลว่าสูง โลกะโลก โลกุตระธรรมทำสูงอ่า ที่นี่เวลาเราเอาเอาความก็ทำเหนือโลกว่างั้นเหนือโลกก็คือเหนือสมมุติเนี่ย ตั้งแต่โสดาสกิทาไปเรา ทำสูงก็ถูกถูกไปเรื่อยๆพอถึงขั้น วาระสุดท้าย ที่พ้นจากโลกไปแล้วก็บอกทำเหนือโลกไปเสีย เพราะแปลไปตามขั้นของธรรมคือถ้าอันนี้สูงแต่ยังไม่พ้นจากโลกโสดาสกิทาคานาคาเนี่ย ยังไม่พ้นจากโลกจากสมมุติก็ว่าโลกุตระโลกุตระสูงสูงสูง หรือว่าสูงไปเดิมดับนะ พอถึงขั้นอรหัตภูมิแล้วก็บอกทำเหนือโลกเลยทีเดียว คือเหนือไปหมด สูงก็ยังไม่มีกำหนดก็ยังหากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ เพราะว่าเหนือโลกแล้วมันก็รู้กันชัดเจนว่าเหนือหมดแล้วน่ะ
สามขั้นนี้จะเข้ากับเป็นสมุทัยได้ไหมครับผม
ฮะ
สามขั้น
สมมติมีอยู่ตรงโอ้ท่าน สมมติมีอยู่ก็เป็นสมุทัยได้อยู่นั่นแหละ พระนาคานี่ก็ก็มีสมุทัยตามขั้นของพระนาคา โสดาสกิทาอนาคา ยังมีสมมุติยังคลองใจอยู่นี่เมื่อสมมุติยังคลองใจกิเลสประเภทละเอียดตามขั้นของธรรมตามขั้นของจิต ตามขั้นของกิเลสจะไม่คลองใจได้ยังไง เมื่อมันผ่านนี้หมดแล้วทีนี้ไม่มีละที่จะอะไรจะไปคลองใจไม่มี แต่ว่าอวกาศของจิตก็ได้เวิ้งว้างหมดเลย มันติดอะไรจิตนี่นะมันก็ติดสมมุตินั่นเอง ผ่านอันนี้ไปแล้วมันติดอะไรมันไม่ติดอะไรนี่ ถ้ามันยังว่าเขา ถ้าไม่รักษาสมมุติ แล้วพูดไปได้กลงเป่งเป่งเป่งไปเลยตามความจริงนั่น ทีนี้โลกมันมีสมมุติเราก็พูดมีสูงมีต่ำเป็นธรรมดาไปตามโลกการสมมุติ เราจะพูดตามหลักธรรมชาติจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรน่า กล้าหาญนี่ เพราะเรื่องกลัวเรื่องกล้าเรื่อง อายไม่อายเหล่านี้มันเป็นเรื่องของสมมติทั้งหมดจิตตรงนั้นไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่เนี่ย เป็นความจริงล้วนๆกับความจริงมันจึงเข้ากันได้สนิทสนิทนี่ พูดตามความจริงพูดตามความจริง ทีนี้โลกมันมีสมมติ มันก็ต้องเป็นไปตามสมมติเพราะธาตุขันธ์ เราก็เป็นสมมติ ยังเกี่ยวกับสมมติอยู่ก็ต้องปฏิบัติตามสมมติเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นถึงมีสูงมีต่ำ ถ้าเราจิตดวงนั้นไม่มีเอาอะไรมามี มันไม่มีอะไรติดอะไรข้อง เราจะเทียบแบบสมมติเราเรียกว่าอวกาศ ขึ้นหมดความดึงดูดแล้วมันก็ พุ่งไปตัวได้เต็มที่ เหมือนยานยานอวกาศเขาน่ะ ไม่มีอะไรดึงดูด กดถ่วงแล้วไปพุ่งไปได้เต็มที่นี่จิตไม่มีอะไรดึงดูดสมมุติมันหมดแล้ว มันก็ ไปได้เต็มเหนียวแล้วถ้าจะไปถ้ายังไม่ไป ไม่เหมือนไม่เหมือน จรวดเขานี่ พูดเทียบเฉย จิตจะไปไหนจะอยู่ที่ไหนจะไปที่ไหนถ้าไม่ได้สนใจกับความว่าอยู่กับความว่าไป ยิ่งกว่าหลักธรรมชาติที่ปรากฏอยู่เท่านั้นแน่ ให้มันเหมือนสมมติจริงๆมันไม่เหมือนนะก็เทียบกันไปอย่างนั้น เดี๋ยวให้มันเหมือนจริงๆก็คือให้เจ้าของรู้ก็แล้วกันนี่นะใครรู้ก็แล้วมันก็หมดปัญหาเนี่ย มีเท่านั้นนะ พูดได้ไม่ได้มันก็ไม่ไม่มีปัญหาเนี่ย ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคขอให้รู้เถอะ พอรู้แล้วก็หมดปัญหาไปทันทีเลยแล้วอะไรจะมาเป็นปัญหาต่อจิตตรงนั้นมันไม่มี เรื่องปัญหาทั้งมวลก็คือเรื่องสมมุตินั่นแหละเนี่ย มันหมดแล้ว ปัญหาก็หมด พูดแล้วมันสุดๆสิ้นๆอย่างไปว่าตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน มันก็หมดไปเสีย ความกลัวเป็นกลัวตายไปไหนมันก็ หมดไปเสียกลัวอะไร กล้าอะไรเนี่ย ถ้าแยกมาดูร่างกายนี่ก็กับสิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนกันเนี่ย ส่วนดินกับส่วนแข็งๆก็เป็นดินเนี่ยก็เหมือนดินนั่น ส่วนอ่อนก็เป็นน้ำเหมือนน้ำนั่นทีก็คือน้ำอยู่ในนี้ก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟก็ไม่ได้เป็นเราเป็นของเราเขาไม่ได้เป็นสัตว์เป็นบุคคล เขามามาให้ชื่อต่างหาก นี่เมื่อรู้ก็รู้ตามความจริงนี่ เมื่อรู้ตามความจริงนี้แล้วก็จะไปตื่นมาอะไรจะเป็นจะตายก็คือธาตุส่วนความจริงของมันเป็นแต่ละอย่างละอย่างมันสลายลงไปสู่ความจริงของมันตามเดิม เท่านั้น พอจิตจะไปได้ไปเสียอะไรจากกับมัน เนี่ยอยู่ด้วยกันนี่ก็ไม่เห็นมีอะไรได้เสียจากกัน อันนี้สลายไปแล้วจะไปมีได้มีเสียอะไรจากสิ่งเหล่านี้มันไม่มี จึงได้พูดว่า บรรดาพระกินาศพทั้งหลายนั่นน่ะถ้าหากว่าพูดโดยลำพังหลักธรรมชาติของท่านแล้วความเป็นอยู่ความตายไปจะมีน้ำหนักเท่ากันนี่ เพราะท่านอยู่กับความจริงถ้าไม่อยู่กับความเป็นอยู่และความตายไปนี่นะ ท่านอยู่ความจริงถ้าถ้าว่าอยู่ท่านก็อยู่ความจริง ความเป็นอยู่กับความตายไปมันมีน้ำหนักเท่ากันถ้าจะพิจารณาคิดออกไปถึงแง่ประโยชน์ของโลก ว่ามีชีวิตอยู่ก็ได้ทำประโยชน์ให้โลกอย่างนั้นนั้นๆถ้าตายไปเสียการทำประโยชน์ให้โลกที่ควรจะรับประโยชน์มากน้อยก็ขาดสภาพเดิมตามกันนี่ความเป็นอยู่ก็มีน้ำหนักมากกว่าเพราะท่านคิดเทียบเคียงต่างหากไม่ได้คิดด้วยความอยากอยู่อยากไป ถ้าไม่อยาก มันอยากก็กวนใจ อยากหาอะไรเนี่ย มันไม่อยากมัน สบายที่สุดแล้วจะไปเสาะหาอะไรความอยากมาทิ่มแทงหัวใจ เป็นไงพระใหม่เทศวันนี้เข้าใจเปล่าอ่ะ เข้าใจเหรอ ต้องขออภัยนะพระป่ามเทศอย่างนี้นะมันเทศอย่างนี้มาเป็นประจำนะ อืมบงเบ้งบงเบ้งนี่ การสู้กิเลสมันก็ต้องเอางั้นนี่กิเลสผลมาธรรมะผลไป กิเลสผลมาธรรมะหมอบราบแล้วเสร็จ ไม่ไหวอย่างนั้นเสร็จไป พวกเรานี่มีแต่พวกกิเลสผลมาพวกเราหมอบเลย หมอบหาอะไร ฟาดพันกันลงเวที ไม่มีอะไรอีกเลยเนี่ยจะไม่มีก็เลิกกันนะ